ช่วงสุดท้ายของวันนี้เวลาจะพอไหมเนี่ย
ดิฉันก็ขี้โม้ด้วย
<laughs> ไม่ได้ขี้โม้นะ ไอ้สิ่งที่คุณอ่านพูดเนี่ยมันของจริงทั้งนั้นเลยนะฮะและเป็นของที่เขาเรียกว่าผ่านประสบการณ์ส่วนตัวมาเลยทั้งนั้นเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
อ้าวมาว่ากันต่อมาว่ากันต่อเมื่อกี้ไปถึงตอนที่ขั้นตอนของเราโรยเมล็ดผักในดินที่เราปรุงแล้วเนี่ยนะครับ
อ่าฮะอ่า
มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพอเราปรุงในลักษณะอย่างนี้ผมบอกได้เลยนะมันจะตัดขั้นตอนไปหลายอย่างคือ1ขั้นตอนของการโรยปุ๋ยเคมีในดิน2ขั้นตอนของการใช้ปุ๋ยบรรดามูลสัตว์ต่างๆที่เรียกกันว่าปุ๋ยคอก คือไม่จำเป็นต้องใช้หรอกครับบางทีเกษตรกรมีความฝังหัวอยู่ว่าเนี่ยพอจะปลูกผักเนี่ยต้องเอาปุ๋ยคอกมาใส่เป็นตันๆเลยนะต่อไร่เนี่ยนะฮะ บางทีคือไม่ได้ไปบูลลี่เขานะแต่ว่า มันออกฤทธิ์ช้า
อ๋อ
พอกว่าจะออกฤทธิ์ได้ผักเก็บไปแล้วครับ นี่ไม่ได้เรื่องเล่นนะเพราะว่าพวกนี้หมักประมาณตั้ง2
เออ
เดือนเนี่ยกว่าจะได้เป็นปุ๋ยจริงๆนะพวกมูลสัตว์เนี่ย
ก็เหมือนอย่างนี้ไงเวลากินยา
อือหือ อ่า
ชอบกินเอาใบนุ่นเอารากนี่ต้มกินกินเข้าไป
อืม
มันก็คือขี้วัวหรือปุ๋ยนั่นแหละ กว่ามันจะได้ผลน่ะ
<laughs> ใช่ครับ
แต่เวลาเข้าไปปรุงเป็นยาแล้วมันเร็วโอเค
มันช้า นั่นแหละครับ
มันต้องสกัดหน่อยมันต้องหมักนิดอืม
ใช่ คราวนี้พอผ่านขั้นตอนของการที่เราหว่านเมล็ดพันธุ์ไปแล้วแล้วก็คลุมฟางหรือจะคลุมสแลนกันแล้วแต่แล้วเราก็รดน้ำ ในช่วงของการรดน้ำเนี่ยเราก็เอาปุ๋ยชีวอินทรีย์เขียวคือปุ๋ยเขียวเนี่ยผสมน้ำด้วยแล้วก็รดลงไปเป็นการเติมทั้งเรื่องของธาตุอาหารเรื่องของฮอร์โมนอะไรต่างๆกระตุ้นให้มัน
อือฮึ
ยิ่งงอกออกมาได้ยิ่งดีและได้งอกเร็วด้วย
อืม
แทนที่จะงอก4 วัน 5 วัน 2 วันแล้วก็งอกแล้ว
อือฮึ
ถ้าใช้วิธีอย่างที่เราบอกในช่วงที่แล้วเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วก็ รดน้ำ
รดน้ำไป
ง่ายๆนี่แหละ
อ่า
รดน้ำไปเรื่อยๆแต่ว่า
แล้วปุ๋ยล่ะปุ๋ยไม่ใส่เพิ่มหน่อยเหรอ
นี่แหละก็คือพอเราใส่สารปรับสภาพดินใส่ปุ๋ยเขียวลงไปแล้ว เราก็เอาปุ๋ยเม็ดธรรมคาวโรยด้วย
อ๋อของติดบ้าน <laughs> ของติดบ้าน
ของกินบ้านเลย โรยไว้เลยแล้วก็สำหรับผักเนี่ยโรยครั้งเดียวก็พอเพราะผักแค่45 วัน
อ่าฮะ
เราก็โรยเสร็จสับเรียบร้อยแล้วที่สำคัญก็คือว่าผักเนี่ยเนื่องจากอายุมันสั้น
ค่ะ
เราจะไปเทียบกันกับการปลูกข้าวโพดปลูกทุเรียนซึ่งบอกว่าโอ้โหฉีดยาอีกเลยไหม <laughs> ฉีดยาทีนึงละเดือนหนึ่ง 2 เดือนครั้งหนึ่งฉีดสารเคมีวัตถุอันตรายเนี่ยนะ
ฉีดสารเคมี วัตถุอันตราย เออ
เดือนหนึ่งหรือ2 เดือนครั้งหนึ่งแต่ผักไม่ได้นะครับ
ค่ะ
เพราะเขาโตเร็ว
อ่าฮะ
เราก็จะต้องเอาปุ๋ยชีวอินทรีย์ม่วงหรือปุ๋ยทั้งใบเนี่ย
อ่าฮะ
ผสมน้ำแล้วก็ใส่น้ำส้มควันไม้ลงไปด้วย
อ๋อกันแมลง
กันแมลง ลดบ่อยเท่าที่ท่านต้องการ
เหรอ
ใช่3 วัน ทีหนึ่ง4 วันทีหนึ่ง5 วันทีหนึ่ง
อืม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 
แต่อย่าไปถึงขนาด10 วันเพราะ10 วันนี้ผักมันโตไปไหนแล้ว
แล้วทำมาจากอะไรอะทำไมมันไม่มีอะไรอันตรายเลยอะ
ก็คือต้องเรียกว่าสาร ตั้งต้นเนี่ยก็คือเป็น เขาเรียกว่า อินทรีย์วัตถุ อินทรีย์ก็คือมาจากธรรมชาติแต่ร่างกายจากบรรดาผลิตภัณฑ์ของผลไม้
ธรรมชาติล้วนๆเออ
เนี่ยเป็นหลักเลย
ค่ะ
เอามาหมักกันกับทางด้านของจุลินทรีย์ที่คัดมาแล้ว
เหรอ เออ
ไอจุลินทรีย์ที่คัดมาแล้วนี่สำคัญนะ
ค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย30 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยจุลินทรีย์ในบ้านเราเนี่ยเป็นจุลินทรีย์ที่ไม่ได้คัดมาเขาเรียก
อืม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 
EM ก็คือ Effective Microorganism ซึ่ง
ค่ะ
ก็คือเป็นจุลินทรีย์สารพัดจุลินทรีย์เลย
อ่าฮะ
แต่จุลินทรีย์ในปุ๋ยของ TPI ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยชีวอินทรีย์เขียวปุ๋ยชีวอินทรีย์ม่วงในปุ๋ยธรรมคาวก็ตาม
คัดมาแล้ว
เป็นจุลินทรีย์ที่เขาคัดมาแล้ว คือไม่ต้องเอา labor มาเอากรรมกรมาไม่เอาหมายถึงจุลินทรีย์นะ
อืม
เอาจุลินทรีย์ทหารมาสมมุตินะ
อืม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 
เพื่อให้มันมาทำงานตรงนี้
เอาทหารเอกมาเลยนะ
เอาทหารเอกมาเลย
โอเค
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นจุลินทรีย์ที่คัดมาแล้วอยู่ในนี้อัดแน่นดูเลย
เพราะฉะนั้นจับก็ไม่อันตรายดิเนี่ย
ไม่อันตรายครับ
จับจุลินทรีย์
<laughs> ไม่อันตรายแต่แล้วเราก็รดน้ำแล้วก็ผสมปุ๋ยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ปุ๋ยม่วงปุ๋ยเขียวเนี่ยฮะ ได้เท่าที่เราต้องการจะผสมทุกวันเลยก็ได้
อืม
เพราะมันไม่ได้ใช้เยอะ มันไม่ได้ใช้เยอะผสมน้ำเนี่ย 1 ต่อ 100
ยิ่งว่างๆว่างๆก็ออกไปผสมฉีดไปเรื่อย
ใช่ฉีดไปเรื่อยไม่ต้องกลัวเราสามารถฉีดได้ไปเรื่อยๆเพราะผักกินใบเนี่ยมันโตเร็วอยู่แล้ว
<laughs> ค่ะ
โดยธรรมชาติของมันบางคนบอกว่าเอ๊ะปุ๋ยของ TPI เนี่ยมันจะสู้กันกับ ปุ๋ยไนโตรเจนไหม
อ่าอ่าอ่า
เพราะอย่างที่เราคุยกันว่ามะระที่ว่ามันยาวๆเนี่ยเวลาเขาใส่ปุ๋ยเนี่ยนะฮะ
มันยาวโอ้แล้วมันไม่เหลืองด้วยนะ
อืม
เราเนี่ยพอมาลูกแค่เนี้ยถ้าไม่เก็บนะเหลืองแล้วยังไม่ทันมีเม็ดเลยข้างในยังแบบบางๆอยู่เลยมันก็เตรียมตัวตายแล้วอ่ะ
อืม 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 คราวนี้เอาปุ๋ยม่วงนะฮะปุ๋ยชีวอินทรีย์ม่วงซึ่งเป็นปุ๋ยทั้งใบเนี่ยหรือจะเป็นปุ๋ยเขียวก็ได้นะฮะ
เออ
มันสลับกันได้ไปมาไม่เป็นไรก็ผสมน้ำแล้วก็รดบ่อยๆผลแล้วก็ขนาดของมันเนี่ยสูสี
อืมอืมอืม
ใกล้เคียง กันกับปุ๋ยเคมี
ฟังดูแล้วนะ ท่านผู้ชมฟังดูแล้วนะ
ฮะ
หนึ่งท่านผู้ชมก็มาไม่ทันได้ทานหรอกผักเนี่ย
<laughs> มันหมดแล้ว
มันหมด มันหมดเพราะฉะนั้นปลูกเองเถอะพี่น้อง
ครับ
พอฟังอย่างนี้บอกเลยว่าต้องปลูกเอง
ไม่ได้ยากเลย ใช่ฮะ
เอางี้ได้ไหมดินเนี่ยถ้าเราอยู่กรุงเทพอ่ะ
ฮะ
เราไปซื้อดินถุงมาได้ไหม
ได้ครับ
เอาไปซื้อดินถุงมา
ครับ
หาที่ปลูกหน่อยเอากระบะไม้มาตีโรยดินถุงลงไปเนาะให้มันเต็มๆ
อ่า ใช่
แล้วก็โรยพวกเนี้ย
อ่า
ผสมน้ำ 1 ต่อ
ใช่
10
ครับ
เอาเราจะใช้แค่10 ลิตรก็เอาไอ้เนี่ยแค่ 100 ซีซี
อ่า ครับ
นะคะ
1 ต่อ 100 อ่า
เอา1 ต่อ 100ไม่ใช่ 1 10 1 ต่อ
อ่า
100
ครับ
แล้วก็ปรุงดิน
ลงดิน
แล้วก็เมล็ดพืชอยากจะกินผักกาดขาวปุ๊บ
น่ะ อะไร อ่า
ก็เอาน้ำผสมกับ
อ่า ครับ
ปุ๋ยม่วงปุ๋ยเขียวเนี่ยแช่
อ่า แช่
และสำหรับดิฉันเนี่ยก็จะไปเพาะในไอ้กระบะเพาะอะนะในหลุมปลูกเสร็จแล้วค่อยมาฝังทีละอันทีละอัน
อ่า อ่าในหลุมปลูกในหลุมเพาะเออ เออ ใช่
แล้วก็ผสมไอ้เนี่ยฉีดไปเลยว่างเมื่อไหร่ว่างงานก็รดมันอยู่นั่นนะนะ
อ่า ใช่ ว่างาน ถ้าเป็นกระบะเล็กๆจะเป็นฟอกกี้ประจำตัวก็ได้ใช่ไหมคือไม่ต้องไปถึงขนาดแบบเกษตรกรที่ก็
ใช
ถังโยก่มาหรอกเราใส่ฟอกกี้มาเดือนฉีดเอา
หาฟอกกี้สีสดๆแล้วก็
เออ
เซลฟี่บ้างให้คนที่บ้านคอยถ่ายบ้าง
ใช่
แล้วเราก็ขึ้
มันมีความสุขนะเอาวันนี้โตแค่นี้เอาวันนี้โตขึ้นมาขนาดนี้เอาวันนี้โอ้โหมาขนาดนี้แล้วอะไรเงี้ย
นว่า อ่า อ่า เราก็แบบทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆจนถึงวันที่กิน <laughs>
ใช่ <laughs> นี่พอถึงก่อนวันที่กินเนี่ยอย่าลืมอีกอันหนึ่งไหนๆมาแล้วขายของให้เขาหน่อย
ค่ะ ค่ะ <laughs>
อะไรเนี่ย
อ๋อล้างด้วยเหรอ ต้องล้างด้วยเหรอก็ในเมื่อเราก็ใช้ของดีแล้วทำไมต้องล้างด้วยอ่ะ
นี่ ไม่ใช่ไอ้ล้างเนี่ยไม่ได้หมายถึงล้างสารพิษ แต่บางทีล้างเศษดิน
เออ เหรอ
แต่บางทีล้างที่เราดึงขึ้นมา
เออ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 
จากที่มันเป็นดินเพราะว่าอันเนี้ย น้ำยาล้างผักออร์แกนิกของเราเนี่ยนะฮะ มันไม่ได้ว่าจะไปใช้เพียงแค่ล้างสารพิษอะไรอย่างเดียวแต่ว่ามันลื่น แล้วมันก็จะล้างพวกที่เป็นสิ่งสกปรก
อืม
พวกบางทีเวลาเรารดน้ำลงไปในผักของเราในคะน้าในผักกาดของเราแล้วเม็ดทรายเม็ดอะไรมันกระเด็นขึ้นมาโดนใบผักแล้วติดอยู่
อืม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 
เราก็เอาน้ำยาล้างผักเนี่ยของทีพีไอเนี่ย ไปผสมน้ำตามสัดส่วนอะไรของเขาเนี่ยนะฮะแล้วก็ไปล้างมันก็จะลื่น แล้วมันก็จะหลุดพวกที่มันเป็นคราบสกปรกพวกที่อะไรต่างๆหรือว่าจากดินอ่ะเพราะผักเราปลูกมาจากดิน
สามปั๊มต่อน้ำ1 ลิตร
นี่แหละ
แช่ผักและผลไม้4-5 นาทีแล้วล้างออก
ครับ
แล้วก็ล้างผ่านน้ำไหลซ้ำอีกอย่างน้อย
อืม
30 วินาที
ครับ
คือครึ่งครึ่งนาทีแหละ
ครึ่งนาที
เพื่อลดขจัดสิ่งสกปรกที่อาจค้างในอาหารได้
ที่อาจค้างในอาหาร
เออใช้แล้วก็สบายใจงั้นใช้ดีกว่า
ใช้แล้วสบายใจนี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยและอันเนี้ย
สามปั๊มน้ำหนึ่งลิตร
น้ำยาล้างผักและผลไม้เนี่ย
อืม
มันชื่อว่าน้ำยาล้างผักและผลไม้หรือ alkaline wash เนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ย มาล้างเนื้อได้ด้วย คืออาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ทั้งหมดเนี่ย จะเป็นหมูเป็นไก่เป็นเนื้อได้หมดอาหารซีฟู้ด
ล้างเพื่ออะไร
ก็นั่นแหละฮะชำระล้างสิ่งสกปรกออกไปแล้วถ้ามันมีพวกแบคทีเรีย หรือไวรัสซึ่งมักจะติดมากับพวกอาหารประเภทเนื้อ เพราะว่าพวกนี้บางทีมันเป็นเชื้อโรคธรรมชาติอยู่แล้วใช่เราก็อันนี้ล้างได้
มันเก็บมาอย่างว่านะอ่ะ แล้วรสชาติมันจะเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนครับ
เหรอ
ครับ เพียงแต่ว่าเวลาเราล้างก็คืออย่างที่เขาบอกกันแหละก็คือแช่ไว้หน่อยนึงพักนึงแล้วก็มาล้างผ่านน้ำไหล
อ่าฮะ แล้วทีนี้ที่ฉันถามหน่อยว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้เข้าถึง
นะฮะ
ผักที่ปลอดสาร100%แบบนี้
ครับ
ยังต้องวนเวียนอยู่กับการซื้อผักปลอดบ้างไม่ปลอดบ้างอะนะเออเขาบอกว่าปลอดแต่ก็ไม่ปลอดเนี่ย
อือฮึ ฮะ
แล้วน้ำยาล้างผักของเราเอาอยู่ไหม
เอาอยู่ครับเอาอยู่ในต้องเรียกว่าในระดับหนึ่ง
อืมอืมอืม
เพราะว่ามันจะมีระดับที่เป็นเปลือกใบผิวนอก
ค่ะ
กับระดับที่อยู่ในเซลล์ฮะ
เออ
ซึ่งระดับที่อยู่ในเซลล์อันนี้เราพูดกันตรงไปตรงมาเลยนะ
อืม
บางทีก็ล้างออกไม่หมดแล้วครับ
ไม่มีไม่มีอะไรล้างออกหมด
ถ้า ไม่มีอะไรล้างออกหมดเพราะมันเข้าไปอยู่ในเนื้อแล้วแต่ถ้าเป็นเปลือกผิวๆอันนี้ล้างออกแน่นอน
ค่ะ
100% แต่ว่าถ้าเป็นเนื้อข้างในเลยเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ยากอยู่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นที่เรากินกันอยู่เนี่ยที่บอกล้างดีๆนะล้างดีๆนะมันก็ได้แค่เปลือกจริงๆ
อืม อืม ใช่ ใช่
เพราะว่าถ้าอาบอย่างว่ามามันเข้าไปอยู่ข้างในแล้วยังไงก็เอาไม่ออก
อืม ใช่ ยังไงก็เอาไม่ออกแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแช่มันซะหน่อยแทนที่จะล้างอย่างเดียวอย่างที่คำแนะนำเขาบอกเนี่ยไอ้ส่วนแช่เนี่ยมันก็อาจจะเข้าไปในเนื้อบ้าง
อืมอืมอืม
ก็จะเข้าไปได้ดีขึ้นว่าอย่างนั้นแต่ไม่มีอะไร100%ถ้า วัตถุดิบตั้งต้นของเราเป็นเคมีมาแล้วเนี่ยนะ ถึงจะล้างเนี่ยมันก็จะออกได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นเอง
ปลูกกินเองดีกว่า
ถูกต้องครับ นี่
ฟังดูแล้วง่ายง่าย
ง่ายๆเพราะฉะนั้นเลยก็ต้องเอาข้อเท็จจริงมาบอกกันเนาะ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สุขภาพอนามัยของผู้คนผมไม่อยากให้พี่น้องเกษตรกรของผมหรือว่าคนไทยผู้บริโภคอย่าว่าได้ผักเลยเพราะว่าเป็นพืชพันธุ์อาหารต่างๆเนี่ยนะฮะ ต้องไปอยู่ในวงเวียนที่เรียกว่า อย่างเกษตรกรเนี่ยบางทีนั่งสารเขาผมเคยไปทำรายการหลายๆที่ที่แบบว่า เขา
อายุแค่ไม่ถึง60หรอก
ถูกต้อง อุดมไปด้วยยาทำการเกษตรมามั่งคั่งร่ำรวยแต่ปรากฏว่าต้องเอาเงินเนี่ยไปรักษาตัวเองต้องเอาเงินเนี่ยไปต่อชีวิตตัวเองแต่ตอนทำเกษตรทำรวยเพราะว่าโอ้ใส่ปุ๋ยนู่นนี่นั่นอะไรต่างงามมากมายเลยแต่อยู่กับยาพิษ
เป็นโรคหัวใจ
สารฆ่าแมลงมาโดยตลอดทั้งชีวิต
สับปะรดเนี่ย เขาต้องใช้ยาเยอะมากเลยนะ
ใช่
พวกนี้ช่วยได้บ้างไหม
ช่วยได้หมดเลยเพียงแต่มันมีอยู่ตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่า ในการที่จะบูมเพื่อที่ให้มันออกช่อ
เออเขาเรียกว่าบังคับ
อัน อีทีฟอนทั้งหลายเนี่ยนะ
บังคับ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเอาปุ๋ยของ TPI เนี่ยไปผสมใส่ได้เป็นการลดการใช้ลงมาแต่ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยเคมีให้โดยทั่วๆไปเนี่ย ผลิตภัณฑ์ของ TPI แทนได้หมดครับ แทนได้หมดเลย แทนได้
ถูกกว่าไหม
ถูกกว่าสิครับถูกกว่าอยู่แล้ว
แล้วจะช้าทำไม แทนได้หมด
ครับ
ถูกกว่า ไม่เป็นอันตรายกับสุขภาพไม่ต้องพูดถึงคนกินเลยนะสับปะรดเนี่ยเออเอาไปอะไรก็ไม่รู้แค่คนทำอ่ะ
ฮะ ใช่
ต้องฉีดยาบังคับให้สับปะรดออกลูกเนี่ย
ถูกต้องฮะ ฮะ
ลมตีกลับบ้างอะไรบ้างสูดเข้าไปเต็มๆ
ใช่ฮะ
เออ
สิ่งนี้แหละที่เราต้องมารณรงค์ร่วมกันไม่ใช่ว่าเราจะมาโอ้แกขายของปุ๋ย TPI แกก็พูดสิว่ามันดี ท่านลองดูได้ ท่านมี10ไร่ลองดูสักไร่หนึ่งสีท่านมี100ไร่ลองดูสัก ไร่หนึ่งหรือ10ไร่ก็ได้นี่เอาแบบอัญชลีพรกุสุมนี่แหละ
มีอยู่2 ไร่
<laughs>
ก็ยังเปรียบเทียบกันเลย
ถูกในยางพาราที่เริ่มต้นน่ะแล้วก็เริ่มต้นจากเท่าไหร่10 ตันตอนนี้เป็น100 ตันเลยใช่ไหม
100 ตันไม่ใช่ว่ามีที่เพิ่มขึ้นจะใช้100 ตันนะคะข้างบ้านก็ฝากซื้อค่ะ
แบ่ง ให้เพื่อนบ้านเขาฝากซื้อ
ข้างบ้านก็ฝากซื้อร้านรับซื้อยางฝากซื้อ
ฮะ
ได้ยอด100 ตันเลยปีนี้
อ่ะ
เขาเห็นเราอ่ะเขาก็ใช้ตาม
ส่งท้ายปลายปีขอบคุณคุณอันที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการเกษตรของเราช่องสุวรรณภูมิ
ค่ะ
สื่อสารไปยังพี่น้องเกษตรกรหน่อยคุณอัน ปีหน้าฟ้าใหม่ เราจะยังไงดีนะในภาคการเกษตรของเราเชิญคุณอันครับ
ค่ะนะคะก็ จริงๆแล้วเนี่ยที่พูดทั้งหมดออกมา3ตอนเนี่ยพูดจากเรื่องจริงพูดจากชีวิตจริง แล้วก็มีความคิดอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วว่าทำยังไงดีที่พี่น้องเกษตรกรเราเนี่ย จะมีสุขภาพที่ดี
ครับ
มีสุขภาพที่ดีก็คือการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่เป็นอันตรายกับร่างกายและเมื่อตัวเองดีนะคะคนที่กินผลิตภัณฑ์ของเราก็ดีด้วยและที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือในเมื่อมันเป็นอาชีพของเราเราเลี้ยงชีพมันต้องมีกำไร จากการ ทำงาน ลดต้นทุนให้มากที่สุด เป็นสิ่งที่เกษตรกรของเราเนี่ยควรที่จะต้องทำ ไม่ทำอะไรที่เคยซ้ำๆแล้วก็ทำอยู่นั่นแหละนะคะจะขาดทุนหรือจะกำไรก็โทษแต่ว่าตลาดมันไม่ดีของมันแพงอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เคยคิดว่าเราต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้โดยการลดต้นทุนนะคะดิฉันเนี่ยเป็นเพียงคนทำอะไรแบบสมัครเล่นไม่บังอาจไปสอนไปอะไรหรอกแต่ว่าโดยอีกหมวกใบหนึ่งก็คือว่าก็เป็นคนที่ทำข่าวด้วยอ่ะแล้วก็เห็นเรื่องนี้มันเป็นวัฏจักรเรื่อยๆใจถึงใจนะคะอยากให้ดีอยากให้อยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีพึ่งพาตัวเองได้ทำเหมือนเดิมมันก็ได้เหมือนเดิมลองทำใหม่ลองคิดแบบใหม่ ลดต้นทุนใช้ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่มีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัยสำหรับตัวเองและผู้บริโภคขอให้เริ่มต้นใหม่แล้วเฮงๆรวยๆไปด้วยกันค่ะ
ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับคุณอั๋นครับ
ค่ะ ค่ะ
มีคุณค่ามากเลย
ค่ะ
วันนี้มาเยือนระยองได้ไป3เทปเป็นการช่วงส่งท้ายปีเก่าด้วยเนี่ยฮะหวังว่าปีใหม่ทุกชีวิตจะมีความสุขกันมากขึ้นเนี่ยนะฮะ
<laughs> ค่ะ
อย่าไปมองแต่ความสุขอย่างเดียวให้มองสุขภาพของตัวเองท่านด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากครับคุณอัญชลีพรกุสุมในวันนี้ครับคุณอั๋นครับสวัสดีครับผม
อือฮึ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับล่ำลาไปด้วยกันครับผม
ไบโอนอกซ์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเซียมและวิตามินซี มีทั้งรสขิงรสส้มและรสสับปะรด แบบฝากดดื่มง่ายพกพาสะดวก